สวัสดีครับ สวัสดีจากร้านมิกมิวสิคบุรีรัมย์นะครับผมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อนะครับผม 086-256-1322 นะครับผม สวัสดีมาเป็นทางการนะครับผมนานๆมาทีนะครับผม สินค้ามือสองตอนนี้อัปเดตมีนิดหน่อยนะครับผมตอนนี้หายากมากครับ สินค้ามือสอง ส่วนใหญ่จะเป็นมือหนึ่งครับผม มือหนึ่งก็สินค้าเป็นราคาจัดโปรนะครับผมจากทางร้านนะครับผมใครที่สนใจสินค้ามือสองมือหนึ่งนะครับผม เราก็มีจำหน่ายให้นะครับผมอันนี้ เดี๋ยวผมพาชมตู้มือสองก่อนนะครับ ตู้มือสองตอนนี้18นิ้ว มีใบเดียวนะครับ ตอนนี้มี1ใบ คือผีกระแทกหลังนะครับผม คือตู้ผีนะครับ18นิ้วตัวนี้ ใบละ 1,500 บาทนะครับผม แล้วก็มา J-Bin 21 นิ้วนะครับผมนี่ J-Bin 21 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ J-Bin 21 นิ้วตะแกรงปั๊ม เป็นขอบเหล็กนะครับผมเป็นงานตะแกรงปั๊มขอบเหล็กมือจับเหล็กนะครับผม21 นิ้ว ราคาอยู่ที่ใบละ 2,000 บาทนะครับผมใบละ 2,000 บาทนะครับผมมีอยู่2ใบ สวยๆครับ นี่จะเป็น เสียงกลางนะครับผม เสียงกลาง15นิ้วนี่เดี๋ยวผมพาชมนะครับ นี่เป็นเสียงกลาง MC ครับผม ตู้ MC ช่างแม็กนะครับผมเสียงกลาง12นิ้วครับผม2x1นะครับผม 2x1 ตัวนี้นะครับผมเป็นแหลมอยู่ตรงกลางครับผมแหลมปาก9 9ครึ่ง9x9นะครับ9x9 10x10 ใส่ได้หมดนะครับ จะเป็น2ดอกครับผมเป็นตู้2ดอกนะครับผมนี่ มาชมนะครับผมชุดนี้เป็นใบละ 1,800 บาทนะครับผมใบละ 1,800 บาทมี4ใบนะครับผมพร้อมชุดแขนนะครับ แล้วก็ต่อไปถัดไปจะเป็น15นิ้วนะครับผมอยู่ข้างกัน เป็นเสียงกลาง15นิ้วนะครับตัวนี้ สวยๆครับตัวนี้ใบละ 1,700 บาทนะครับผม มีอยู่4ใบนะครับผม ก็จะเป็นชุดเสียงกลาง1x1นะครับผมตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะครับผมเป็นมือหนึ่ง ชุดนี้เป็นตะแกรงปั๊มสลักลูกปืน ตะแกรงปั๊มสลักลูกปืนชุดแขนโรงงานตัวนี้ชุดนี้ครับผมชุดละ 8,000 บาทนะครับผม4ใบ 8,000 บาทพร้อมฟิล์มนะครับตัวนี้เป็นเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับผมชุดต่อไปชุดนี้ครับ ชุดนี้จะเป็น4ใบ 7,000 บาทนะครับผม จะพาชมสินค้านะครับผมนี่ชุดนี้ 8,000 บาทนะครับนี่ ภาพสวยๆแล้วครับตัวนี้สวยมาก ใครที่กำลังมองหาเครื่องเสียงนะครับผมที่จะ เอา มาใช้งานปีใหม่นะครับผมนี่สวยมากครับชุดนี้ 8,000 บาทนะครับผม4ใบ 8,000 บาทเป็นตู้เปล่านะครับผม เป็นตู้เปล่าที่ท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับนี่ แถมสายลูกปืนให้นะครับผม ตู้สวยๆนะครับผมงานสวยๆเลย ชุด2x1นะครับตัวนี้ 2x1 ใบละ 1,990 บาทนะครับผมนี่ เป็นตู้ J-Bin แล้วก็มา PS นะครับผมตู้ PS 15 12 10 18นะครับผม พาชมแบบคร่าวๆครับผมอัปเดต ตัวนี้จะเป็น J-Bin 15 นิ้วนะครับผม ตู้ J-Bin 15 นิ้วตัวนี้ครับสวยๆเลย เป็นตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้ ช่วงโปรโมชั่นนะครับตัวนี้อยู่ที่ใบละ 1,690 บาทนะครับผมใบละ 1,690 บาทลูกค้าจะได้ตามนี้เลยนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผม ตัวนี้ 15 นิ้วนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่นะครับจัดโปรนะครับ พร้อมใช้เราก็มีนะครับผมพร้อมใช้งาน18 นิ้ว ใบละ 4,500 บาท เป็นตู้พร้อมใช้งาน10 นิ้วนะครับตัวนี้10 นิ้วใบละ 2,990 บาทนะครับผม10 นิ้ว แล้วก็เป็นเบส15 นิ้วพร้อมใช้งานใบละ 3,500 บาทนะครับผม 3,500 บาท เป็นดอกโครงหล่อนะครับผม ตัวนี้15 นิ้ว 3,900 ใบละ 3,900 พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็12 นิ้วใบละ 3,500 8 นิ้วใบละ 2,390 บาทนะครับผม เป็นชุดดอกลำโพงตอนนี้ดอกลำโพงก็มีประมาณนี้นะครับช่วงนี้เป็นดอก Neo ครับผม Neo 15 นิ้วนะครับผมรุ่นSN 15 MD นะครับผมมีอยู่1ดอกตัวนี้ดอกละ 1,600 บาทนะครับผม 1,600 บาท แล้วก็มารุ่น Neo WN 15S นะครับตัวนี้ดอกเดิมๆนะครับ นี่ครับผม เดิมๆสวยๆนะครับตัวนี้ มีอยู่6ดอกนะครับตัวนี้ 1,600 บาทนะครับผมใครที่กำลังหาอยู่ ดอก 15 นิ้วทารานี่ครับ 1,850 บาทนะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะครับ เป็นดอกมือหนึ่งนะครับผมจัดโปรอยู่ใครที่กำลังหาอยู่ก็ สอบถามเข้ามาได้ ดอกลำโพงนะครับ ดอก 10 นิ้ว 8 นิ้ว 6 นิ้วเราก็มีนะครับผมนี่สวยๆเลย ชม power amp อีกทีนะครับผม นี่ครับผม Effect ตัวนี้อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับผม 1,800 บาท D4 อยู่ที่ 8,900 นะครับ DBX PA2 ตัวนี้อยู่ที่ 9,500 Effect Digital 2,500 แล้วก็มาคอมเพรสเซอร์ ของ DBX แท้นะครับ รุ่น USA นะครับ ตัวนี้ 1066 นะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาท ก็มา EQ DBX นะครับ EQ DBX 1231 ครับผม 5,900 DBX รุ่นตัวนี้มา EQ หน้าขาวตัวนี้เป็นมหาจักรแท้นะครับ สภาพสวยๆเลยครับตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผมเป็น EQ Vatec นะครับ Vatec 3,900 เครื่องเล่น คาราโอเกะนะครับผมเครื่องเล่นคาราโอเกะ 1,900 บาท EQ ตัวนี้อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับผม 2,400 บาท คอมเพรสเซอร์ครับผมคอมเพรสเซอร์4 Channel นะครับผมตัวละ 2,000 บาทนะครับผม ตัวละ 2,000 บาท ปลั๊กไฟที่โชว์ มีไฟส่องด้านหน้านะครับผม ตัวนี้ 2,300 บาทนะครับผม 2,300 บาท ขยาย NPE หน้า mix นะครับผมหน้าลายเขาเรียกหน้าลายหน้า mix 2,500 วัตต์ตัวนี้อยู่ที่ ตัวละ 5,000 บาทนะครับผม 5,000 บาทรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็นเสียบ USB ก็ได้ เล่นเพลงเล่นอะไรได้นะครับผมตัวนี้Master Design 5,000 นะครับผมตัวนี้อยู่ 18,500 บาทนะครับผม 4 Channel นะครับ 4 Channel จะเป็นรุ่น DHK ตัวนี้ครับผม 800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 9,000 บาทนะครับผม 9,000 บาทเดิมๆเลยครับผม ตัวนี้แล้วก็มาโปรMicrotech MT 4004 นะครับ MT 4004 ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 7,300 บาทนะครับผม ก็มา PV 21 นะครับผม